เสียหมดแล้ว ขึ้นไปขวัญขึ้นไปทำของมาม่า อืม ไอ้ละ อุ้ย อืมกระดิกหางฟังรู้เรื่องนะ ไอ้ละ อืม กระดิกหางฟังรู้เรื่อง ที่ประจำเลยนะคะ พังหมดเลยเก้าอี้ ขึ้นไปข่วน ที่นอนเจ้าของก็มี อืมกระดิกหางฟังรู้เรื่อง ตอนเช้าเช้า ตอนเช้าเช้าก็ไป เรียกหน้าประตูควัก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 อืม ไอ้ล่ะ หันหน้าหนี อืม ฟัง ฟังนะหันหน้าหนี แมวน่ารักน้องไอล่า ยังรู้ภาษาเลย เอ้ยชอบชอบชอบอืม สบายใช่ไหมป๊าป๊าเกาให้อ่ะโอ้ย โอ้ยสบายอืมทำ น้องไอล่า จะสองขวบแล้วจะเป็นเด็ก <laughs> ไปทำมันแล้ว อืม ชี้นั่งจนขน